คูเมืองทวารวดีนะครับน่าจะมีประมาณสองร้อยเมืองนะครับแต่ว่าไม่ถึง หนึ่งพันถ้วนนะครับ คือพระเจ้าจิตรเสนเนี่ย เดินทางมาในช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยคือใช้ชื่อจิตรเสนเพราะว่าท่านครองราชย์ขึ้นครองราชย์ในชื่อมเหนทรวรมันในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับ พระเจ้าจิตรเสนนี่อยู่ในอาณาจักรเจนลานะครับคือเป็นอาณาจักรก่อน เมืองเขมรเมืองพระนครนะครับ ในภาพนี้เป็น ตัว จุดเหลืองครับเป็นเมืองโบราณที่อยู่ตรงภาคอีสานนะครับ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากอะเฉพาะตรงทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยมีเก้าสิบเจ็ดเมืองนะครับซึ่งแต่ละเมืองนะไม่ใช่ว่าจะมี คูเมืองทั้งหมดนะครับ ก็จะมีคูเมืองบ้างไม่มีบ้างสลับกันไปแต่ว่าจะเห็นได้ว่าจุดเหลืองๆเนี่ยคือ แสดงถึงว่า สมัยโบราณเมื่อ พันห้าร้อย